ครับเคสนี้นะครับก็เป็นเคสที่คนไข้เนี่ยมาปรึกษาเนื่องจากว่าต้องการจะแก้ไขปัญหาเรื่องฟันซ้อนเกซึ่งพอตรวจดูในช่องปากแล้วนะครับปรากฏว่าฟันคนไข้จะซ้อนเกค่อนข้างรุนแรง ฟันบนตรงนี้ถูกคร่อมโดยฟันล่างนะฮะส่วนด้านนี้เป็นฟันบนคร่อมฟันล่าง คือมีการเรียงตัวกันที่ค่อนข้างสเปะสปะหมอก็ประเมินแล้วว่าเคสนี้เนี่ยครับพื้นที่ขากรรไกรมันเล็กมากจริงๆ การที่เราจะบิดฟันทุกซี่ที่ซ้อนเกมากขนาดนี้ให้มันตรงได้ครับเคสนี้ก็เลยบอกคนไข้ว่าถอนฟันสี่ซี่นะครับซึ่งฟันที่หมอเลือกถอนคือฟันที่อยู่หลังฟันเคี้ยวเป็นฟันกรามน้อยเมื่อคนไข้ถอนฟันเสร็จปุ๊บฟันที่ซ้อนเกอยู่เราก็จะคลายออกได้เราก็ทำการติดเครื่องมือ ในการติดเครื่องมือจัดฟันเคสนี้นะครับจะต้องทำการติดตัวยกกรางสบฟันด้วย เพื่อยกกรางสบฟันให้ฟันล่างตรงนี้ครับให้อ้าออกไม่ไปคร่อมฟันบน แล้วจากนั้นก็จะค่อยๆคลายๆฟันให้มันเรียงตรงมากขึ้น ฟันที่ซ้อนเกเนี่ยก็จะค่อยวิ่งเข้าสู่ช่องว่างที่ถอนฟันไป ถ้าเกิดว่าฟันเรียงตรงเป็นแนวเดียวกันแล้ว ช่องว่างที่ถอนฟันไปนั้น ยังปิดไม่สนิทเราก็จะดึงฟันหน้าให้ยุบตัวเข้าไปด้านใน หลังจากนั้นผลลัพธ์ที่ออกมานะครับฟันบริเวณนี้นะครับก็หายคร่อมเป็นฟันบนคร่อมฟันล่างทั้งหมด แล้วก็ฟันที่บิดไปบิดมาแล้วก็เรียงตัวได้ตรงนะครับฟันที่ถอนไปตรงฟันกรามน้อยด้านหลังฟันเคี้ยวเนี่ยเราก็ดึงปิดช่องว่างทุกอย่างเรียบร้อยตอนนี้ก็จะไม่มีช่องว่างหลงเหลืออยู่ในช่องปากแล้วนะเวลายิงฟันดูรูปรอยยิ้มนะจะได้รูปนี้เออคนไข้สามารถยิ้มได้โดยที่เห็นฟันเรียงตรง เคสนี้ใช้เวลาประมาณ สอง ปีครึ่งถึง สาม ปีนะครับเพราะว่าต้องเรียงฟันกันนานแล้วก็ดึงปิดช่องว่างกันนานนะครับ